เบื้องหลังชัยชนะของแลนโดและกลยุทธ์ที่ไม่ได้ตั้งใจของ McLaren แลนโดคว้าชัยชนะในศึกฮังการีนกรังด์ปรีซ์ไปได้อย่างสุดระทึก หลังจากต้านทานการไล่ล่าอย่างหนักจากออสการ์เพื่อนร่วมทีม McLaren ได้สำเร็จในช่วงท้าย race ด้วยกลยุทธ์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ซึ่งเป็นชัยชนะที่เกิดขึ้นจากแผนที่ไม่ได้คาดคิดไว้ล่วงหน้า และได้จุดประกายการต่อสู้เพื่อชิงแชมป์โลกให้เข้มข้นขึ้นไปอีก จุดเริ่มต้นและกลยุทธ์ที่แตกต่าง ก่อนการแข่งขันจะเริ่มขึ้น McLaren เข้าสู่สนามโดยมีความเชื่อว่ากลยุทธ์ 2 pit stop คือกลยุทธ์หลักที่จะโดดเด่นที่สุดในวันนี้ การใช้กลยุทธ์ 1 pit stop ไม่ได้อยู่ในแผนการหลักของทีมเลย เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น ชาลของเฟอร์รารี่ที่ออกตัวจากตำแหน่งโพลสามารถรักษาตำแหน่งผู้นำไว้ได้ ในขณะที่สถานการณ์ของ McLaren กลับซับซ้อนขึ้น แลนโดซึ่งออกตัวจากอันดับที่ 3 ตัดสินใจไม่เสี่ยงที่จะแซงออสการ์ในโค้งแรก ทำให้เขาโดนบีบและร่วงลงไปอยู่อันดับที่ 5 ส่วนออสการ์สามารถรักษาตำแหน่งในกลุ่มหน้าไว้ได้ และต่อสู้กับชาลโดยตรง จุดเปลี่ยนสำคัญของ race เกิดขึ้นจากการที่นักขับ McLaren ทั้งสองคนต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เส้นทางของออสการ์กลยุทธ์ 2 pit stop ในฐานะรถที่ไล่กดดันผู้นำ ออสการ์ต้องต่อสู้กับชาลอย่างหนัก สภาพยางของเขาเริ่มถดถอยลงในช่วงแรก ทีมจึงตัดสินใจให้เขาเข้า pit ค่อนข้างเร็ว เพื่อพยายามทำ undercut ชาล การตัดสินใจนี้ทำให้เขาต้องยึดอยู่กับแผนการ 2 pit stop ไปโดยปริยาย เส้นทางของแลนโด กลยุทธ์ที่ไม่ได้ตั้งใจ หลังจากแซงเฟอร์นันโด อลองโซกลับมาได้ แลนโดต้องติดอยู่หลังจอร์จทำให้ทีมต้องเปลี่ยนแผนจากที่คิดว่าจะให้เข้า pit เร็ว พวกเขากลับตัดสินใจให้เขาวิ่งยืดระยะออกไป และในช่วงเวลานี้เองที่เกิดจุดเปลี่ยน อังเดร สเตล่าหัวหน้าทีม McLaren ได้เปิดเผยว่า ตอนที่เราให้แลนโดวิ่งต่อไป เราไม่ได้คิดเลยว่าแผน1 pit stop จะเป็นไปได้ แต่ด้วยการที่แลนโดสามารถทำความเร็วได้อย่างยอดเยี่ยม และทำเวลาต่อรอบได้ดีอย่างน่าทึ่งบนยางชุดเก่าทำให้ทีมโน้มน้าวตัวเองว่าแผน1 pit stop เริ่มมีความเป็นไปได้ขึ้นมา ซึ่งแลนโดก็เห็นด้วยที่จะเสี่ยงกับแผนนี้ เขาจึงเข้า pit ในรอบที่ 31 เพื่อเปลี่ยนไปใช้ยาง hard และวิ่งยาวจนจบการแข่งขัน การไล่ล่าอันดุเดือดในช่วงท้าย หลังจากที่ทุกคนเข้า pit ตามกลยุทธ์ของตนเองเรียบร้อยแล้ว สถานการณ์ในช่วงท้ายก็ชัดเจนขึ้น ออสการ์ที่ใช้กลยุทธ์ 2 pit stop สามารถแซงชาลที่ฟอร์มตกอย่างหนักขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 ได้อย่างง่ายดาย และเริ่มไล่ล่าเพื่อนร่วมทีมของเขา บนรอบที่ 51 หลังจากแซงชาลได้สำเร็จ ช่องว่างระหว่างออสการ์และแลนโดอยู่ที่ 8.5 วินาที ด้วยยางที่สดกว่า ออสการ์สามารถลดช่องว่างลงมาได้อย่างรวดเร็ว ท่ามกลางกลุ่มรถที่โดนน็อกรอบ จนกระทั่งเข้าสู่ระยะทำการของ DRS ได้สำเร็จ ขณะที่เหลือการแข่งขันอีก 6 รอบ การต่อสู้เป็นไปอย่างตึงเครียดและดุเดือด ออสการ์มีโอกาสโจมตีจริงจัง 2 ครั้งในโค้งแรก ครั้งที่ 1 รอบที่ 68 เขาเกิดอาการ oversteer เล็กน้อยที่โค้งสุดท้าย ทำให้เสียจังหวะและเข้าใกล้ไม่พอที่จะแซง ครั้งที่ 2 รอบที่ 69 เขาพยายามพุ่งเข้าลายด้านใน แต่เกิดเบรกล้อล็อกอย่างรุนแรง จนเกือบจะชนเข้ากับแลนโด ก่อนที่ทีมจะส่งข้อความวิทยุมาเตือนสติว่าจำวิธีที่เราใช้แข่งกันด้วย แลนโดสามารถป้องกันตำแหน่งได้อย่างยอดเยี่ยมโดยปราศจาก DRS ช่วยจากรถคันอื่น และนำรถเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 1 ไปได้สำเร็จ ชัยชนะครั้งที่ 3 ใน 4 สนามล่าสุดนี้ทำให้ตอนนี้เขาตามหลังออสการ์ในตารางคะแนนเพียง 9 แต้ม ก่อนช่วงพักเบรก มุมมองของทีมต่อการต่อสู้ อังเดรสเตล่าได้ชี้แจงว่าแม้กลยุทธ์ที่ชนะของแลนโดจะไม่ได้อยู่ในแผน แต่ทีมก็ได้พยายามสร้างความเป็นธรรมให้กับออสการ์โดยการให้เขาใช้กลยุทธ์ 2 พิทสต็อปที่ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้เขามีความได้เปรียบเรื่องยางมากพอที่จะไล่ล่าและกดดันแลนโดในช่วงท้าย ซึ่งทีมได้สอบถามความเห็นของออสการ์แล้ว และเขาก็เห็นด้วยว่านี่คือโอกาสที่ดีที่สุดที่จะชนะการแข่งขัน อังเดรเซล่ายังได้กล่าวถึงการต่อสู้ในช่วงท้ายว่า เมื่อคุณมีนักขับที่ยอดเยี่ยม 2 คนอย่างแลนโดและออสการ์ที่แข่งกันเพื่อชัยชนะและเพื่อแชมป์โลก มันย่อมต้องออกมาสูสีแบบนี้เสมอ เขามองว่ามันเป็นการแข่งขันที่หนักแน่นแต่ยุติธรรม และยังอยู่ในกรอบกติกาของทีม โดยชื่นชมที่แลนโดยังคงเว้นที่ว่างให้ เพราะรู้ว่าออสการ์กำลังเบรกจนถึงขีดสุดแล้ว